สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนครับ
เป็นไงวันนี้มาร่วมงานกับเกลเดอร์มาค่ะ
ก็ดีใจครับแล้วก็เป็นงานที่ดีที่อยากจะบอกต่อ อยากให้ทุกคนได้มาดูว่าเดี๋ยวนี้ฮะนวัตกรรมในการแบบดูแลผิวให้ดูเด็กทุกวันเนี่ยครับทำยังไงก็สามารถมาได้มีมุมให้ถ่ายรูปเต็มเลยครับ
เรียกได้ว่าเราก็เป็นหนึ่งในผู้นำแบบว่าด้านการดูแลตัวเองเหมือนกัน
ผู้นำเลยเหรอฮะ <laughs> เป็นเป็นผู้ตามแต่ก็จะมีคนนำไปแล้วแต่เราก็จะแบบว่าเออดูแลเหมือนกันแต่จะพยายามไม่อยากให้แก่ครับ
ปกติโยดูแลกับตัวเองยังไง
ปกติจะ กินอาหารให้ดี โยจะดื่มน้ำผักปั่นทุกเช้าฮะอ๋อโอเคครับก็ปกติโยจะดื่มน้ำผักปั่นทุกเช้าแล้วก็จะมีการออกกำลังกายครับทั้ง cardio แล้วก็เล่น weight ด้วยครับแล้วก็ทำใจให้ดี
เออ
ครับมีคนดูแลหัวใจอะไรอย่างเงี้ยเออ
โอ้ ยจะเข้าเรื่องนั้นเลยเหรอ
ฝากสำหรับงานนี้นะครับงาน Galderma นะครับก็อยากจะให้ทุกๆคนเนี่ยถ้าใครที่อยากจะดูแลตัวเองใครที่อายุเริ่มเยอะแล้วเนี่ยฮะเรามันก็จะมีหลากหลายวิธีเนาะถ้าอายุมากๆก็อาจจะดึงหน้าอะไรกันก็ว่ากันไปนะฮะแต่ถ้าอายุเรายังไม่เยอะมากเนี่ยอ่ะเลขสามปุ๊บเนี่ยสามารถทำได้ครับก็ลองดู Galderma ได้ครับ
เป็นไงคะสิบสี่กุมภาที่ผ่านมาหัวใจมันแบบเบ่งบานขนาดนั้น
จริงๆถ้าดูใน ไอ จี หรืออะไรอย่างเงี้ยอันนั้นคือโดนหลอกนะ
อ้าว อ่ายังไง
<laughs> เพราะมันเป็นคอนเทนต์มันเป็น
อ่า
คือถ่ายมาคือก่อนหน้านี้โยไปปารีสมาแล้ว แล้วก็ได้เจอแล้วแต่สิ่งแต่ว่าเลยเก็บคอนเทนต์เอาไว้ว่าแบบว่าเอออยากจะแบบกอดกอดกอดกัน
มันเข้าดาวสี่สิบห้าวันเลยเหรอ
โอ้ยแต่ถ้าอันนั้นคือปกติเลยนะเพราะว่ามันเป็น long distance ไงครับคือปกติแล้วเราเนี่ยจะ ไม่ได้เจอแฟนไม่ได้อยู่กับแฟนตลอดอยู่แล้วก็จะประมาณแบบเดือนครึ่งสองเดือนเจอกันทีมันก็จะประมาณหกสิบวันด้วยซ้ำนะบางทีก็เจอกันทีก็เจอกันประมาณสองสามอาทิตย์อย่างเงี้ยฮะก็เลย ก็เลยรู้สึกว่า คือวิดีโอนั้นนะมันเหมือนของจริงเลยฮะคือมันเหมือนกับเรา เวลาที่แบบไม่ได้เจอเราก็แบบเอออยากเจอมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
เรียกว่าความรักครั้งนี้เป็นระยะเวลาประมาณเท่าไหร่ละคะ
สามปีเกือบครึ่งแล้วนะฮะ ก็จะว่าไปก็เร็วเหมือนกันแต่ถ้านับช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันจริงๆอะฮะถ้าแบบเอาสามปีครึ่งแบบแล้วแบบมา
มาย่น
ย่นให้เหลือแบบเวลาที่อยู่ด้วยกันจริงๆเนี่ย ก็น่าจะประมาณแบบ ครึ่งปีหกแบบหกเดือนเจ็ดแปดเดือนอะไรอย่างเงี้ยเองมั้งโยว่านะเพราะว่าแต่ละครั้งก็แบบมันไม่ได้นานนะฮะ
อย่างนั้นเรามีแผนไหมที่แบบว่าอาจจะต้องไปใช้เวลาอยู่แบบ
อืม
take time ด้วยกันหรือว่าให้เขามา take time อยู่กับเราแบบนานๆอย่างเงี้ยบ้าง
คือจริงๆมี plan นะครับ มี plan เลยว่าอยากจะไปใช้ชีวิตอยู่ตอนแรกแฟนจะต้องไปอยู่ที่ แอล เอ ก็แบบว่าเอองั้นก็ไปอยู่อเมริกาแบบไปเดือนหนึ่งกลับไทยมาสักสามอาทิตย์แล้วไปต่ออะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่า ถ้าเราจะคบกันไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะต้องอยู่ด้วยกันนานขึ้นอะเนาะมันต้องแบบเรียนรู้ในการแบบใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแต่เวลาอยู่ด้วยกันแต่ละครั้งเนี่ยคือตัวติดกันยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะแล้วอยู่แบบไปเลยสองอาทิตย์สามอาทิตย์คือบางทีอยู่จนแบบอยู่จนอยู่จนเออบางทีกูเริ่มอยากมีที่ส่วนตัวแล้ว แต่แต่เวลาทุกครั้งที่จะทุกทุกครั้งที่แบบเหมือนกับว่าเขาบินไปเงี้ยก็คิดถึงเลย อืม แต่ก็อยากจะมี plan ว่าอยากจะไปอยู่แต่ตอนเนี้ยเหมือนกับงานที่ไทยก็เยอะโยมีทั้งงานที่เป็นเกี่ยวกับสกินแคร์ที่บริษัทของโยเองอะนะฮะก็เหมือนกับตอนนี้ rebrand อะไรอยู่ด้วยก็ประชุมเยอะมากเลยก็ไม่ไม่กล้าแบบทิ้งหุ้นส่วนไป
อะไรที่ทำให้เราประทับใจเขาที่สุดเลยในสาม
เขาเป็นคนที่เป็นฝรั่งที่มีศีลธรรมมากครับ เขามองถูกเลยว่าเขามองออกเลยว่า อันนี้ถูกอันนี้ผิด คือบางทีอ่ะเราอ่ะจะเป็นคนที่แบบก้ำกึ่งเหมือนกับผิดนะ แต่ อยากทำให้เพื่อนอ่ะ อะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเอออันนี้ทำไม่ได้นะ อันนี้คือจริงๆแล้วไม่ควรทำคือเขาจะมองออกเลยว่า อันนี้คือถูกผิด เนี่ยคือสิ่งที่เราประทับใจมากเขาเป็นคนที่แบบเหมือนกับมีสัจจะในคำพูดอ่ะเออ
อ่ะเห็นเมื่อกี้พูดถึงการแบบว่าทำธุรกิจในการ rebrand อันนี้คือแบบ plan มันจะแบบเห็นชัดเจนเมื่อไหร่ช่วงไหน
ปีนี้แหละ ปีนี้แหละฮะ ปีนี้เพราะว่าจริงๆทำมาตั้งแต่ครึ่งปีที่แล้วแล้ว ต่างๆ product หลาย ๆ อย่างอ่ะมันมันเริ่มพออายุมันเยอะขึ้นนะฮะ product cycle มันก็จบเนาะเราก็ต้องออกสินค้าใหม่อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะต้อง rebrand แล้วก็มี rebrand เรื่องโลโก้เรื่องอะไรอย่างนี้แล้วก็ภาพลักษณ์ทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เรียกได้ว่าเดี๋ยวจะมีงานเปิดตัวกลางปีหรือปลายปีนี้
อุ้ย เดี๋ยวต้องรอดูดีกว่าต้องรอดูฮะเพราะว่าปีที่แล้วมีเปิดตัวน้อง น้องโฟร์ไปที่เป็นกันแดด
อ่า อ่า
ครับ
แล้วเรียกว่าแสดงว่าเร็วๆนี้ก็จะต้องมีอีกใช่ไหม
เดี๋ยวต้องรอดูครับต้องรอดูเพราะว่าเออจริงๆ ที่ก่อนหน้านี้ก็มีใช้น้องโยชิ ตอนนี้น้องโยชิเป็นพรีเซนเตอร์ของแบรนด์อยู่ นะโยชิกับพี่โยชิ
โยชินะคะโยชินะเออ
ใช่ ครับ
อ่า
ก็ก็เดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะมีอาจจะมีครับรอติดตามได้ด้วยนะครับ มาดูดีกันดีกว่านะฮะแล้วก็ฝากผลงานของโยด้วยนะครับ ติดตามได้ทางช่องทางทุกอย่างเลยก็จะ TikTok หรือว่า ไอ จี ก็ได้นะครับขอบคุณมากนะครับ